ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย วันนี้ ทำดีได้ดี แชนแนล ขอนำเสนอในหัวข้อ ทำแบบนี้บุญจะส่งผลทันที ไม่ต้องรอชาติหน้า ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน ณ ปัญหาใหญ่คาใจ คนทำบุญ คือ ไม่เห็นบุญจะช่วยเลย โยมคงสงสัยว่าแล้วบุญที่ทำมันไปอยู่ที่หนใด พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าเวลาเราทำความดี เช่น ตักบาตร พระก็จะเกิดดวง ดวงบุญ เกิดขึ้นในตัวเรา ดวงบุญนี้จะไปส่งผลให้ชีวิตของเราในทุกด้านดีขึ้นอย่างแน่นอน แล้วทำไม ยังไม่เห็นชีวิตเราดีขึ้น พระพุทธเจ้าสอนว่าสอนเรื่องการส่งบุญ ผลบุญ บุญและบาป ไว้ว่า อุปมาการทำบุญเหมือนการปลูกข้าว ต้นข้าวที่เราปลูกก็จะค่อยๆเจริญเติบโต แล้วก็ต้องอาศัยระยะเวลากว่าต้นข้าวจะผลิดอกออกผล หรือได้ข้าวแบบที่เรากินกันอยู่ในทุกวันนี้ สรุปก็คือ ข้าวที่เรากินในทุกวันนี้ล้วนไม่ใช่ข้าวที่ปลูกในวันนี้ บุญที่เราทำไว้ก็เช่นเดียวกัน ย่อมต้องอาศัยระยะเวลา กว่าบุญจะส่งผล ซึ่งบุญส่วนใหญ่กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราทำไว้ในชาตินี้ ก็จะส่งผลอย่างเต็มที่ คือในภพชาติหน้า ชาติต่อๆไป ถ้าอย่างนั้นบุญที่เราทำก็ต้องรอชาติหน้าเลยสิ ถึงจะส่งผล ต้องบอกว่าวันนี้ทำดีได้ดี แชนแนล มีทางลัดที่จะทำให้บุญที่เราทำส่งผลในชาตินี้เลย เดี๋ยวเรามาฟังเทคนิคจากพระไตรปิฎกกันในสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าพระกัสสปะ อุบาสกท่านใด ได้ฟังอานิสงส์ของการชวนคนทำบุญจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เกิดความศรัทธาจึงได้ออกไปชวนชาวเมืองให้มาทำบุญ จนมาเจอกับชายหนุ่ม ผู้เป็นตัวเอกของเรา ชื่อว่า มหาทุกตะ ชายผู้ยากจนที่สุดในเมือง อุบาสกได้เข้าไปชวน มหาทุกตะ ว่าตอนนี้เราได้นิมนต์พระไว้สองหมื่นรูป ท่านสนใจรับพระไปทำบุญถวายภัตตาหารสักรูปไหมล่ะ มาทุกขตะก็พูดสวนกลับไปทันทีว่าทำบุญ ผมเนี่ยเป็นคนที่จนที่สุดในเมือง ข้าวแต่ละมื้อที่จะกินเข้าไป เย็นต้องไปขอทาน ข้าวปลาอาหารกินเลย และผมจะเอาปัญญาที่ไหนไปนิมนต์พระมาทำบุญ ไม่ ผมไม่ทำหรอก คุณไปชวนคนอื่นเถอะ อุบาสก ต้องการจะชี้ทางสว่างให้ทุกขตะ จึงบอกว่า มหาทุกขตะ คุณไม่ต้องสังเกต หรือคนทั้งเมืองนี้มีแต่คนร่ำรวย มีกินมีใช้ ไม่ต้องลำบาก แต่คุณเองแม้ทำงานเหนื่อยทั้งวัน ยังได้ข้าวไม่พออิ่มท้องเลย นี่เป็นเพราะในอดีตคุณทำทานน้อย ชีวิตชาตินี้จึงต้องลำบาก มหาทุกขตะฟังคำอุบาสกแล้ว ได้คิดว่าเหตุที่ทำให้คนเราแตกต่างกัน ไม่ได้เกิด คือบุญนี่เอง ถ้าชีวิตเราที่ต้องลำบาก อดอยาก ตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบัน ก็เพราะในอดีตเราไม่ได้ทำทาน แต่ในชาตินี้เราจะทำบุญ เพราะบุญเอาติดตัวไปได้ มีน้อย ทำน้อย ทำบ่อยๆ ก็มากเอง เหมือนเก็บเงินใส่กระปุก ถึงจะมีสมบัติเป็นพันล้าน ถ้าไม่ได้ทำบุญ เวลาตายก็เอาติดตัวไปไม่ได้ ยังไม่ได้เป็นของเรา จึงบอกกับอุบาสกว่า ผมขออนุโมทนาหนึ่งรูป แล้วมหาทุกขตะได้กลับบ้านไปชวนภรรยาทำงานที่บ้านเศรษฐี เพื่อจะได้มีเงินมาซื้อภัตตาหาร ถวายพระ ช่วยทั้งวัน ทั้งสองคนก็ทำงานด้วยความเบิกบานใจ ที่จะได้ทำบุญ เช้าวันต่อมา มหาทุกขตะและภรรยาก็ตื่นขึ้นแต่เช้า เพื่อจะเตรียมอาหาร แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร เพราะไม่เคยทำอาหารมาก่อน จู่ๆก็มีชายแปลกหน้า มาที่หน้าบ้าน เข้ามาหามหาทุกขตะ แล้วก็พูดว่า ตัวเองสามารถทำอาหารได้ มีใครสนใจอยากให้เขาทำอาหารบ้าง มหาทุกขตะก็เลยไปชวนเขา เนี่ยมาทำอาหารถวายพระ ให้แล้วมาก็ได้ ก็ได้รีบไปรับพระที่ตัวได้นิมนต์ไว้ เมื่อเดินทางไปถึงวัดเพื่อรับพระก็ต้องตกใจสุดขีดว่าอุบาสกผู้ชวนเขาทำบุญลืมนิมนต์พระไว้เขาและตอนนี้ พระทั้งหมดสองหมื่นรูปก็มีผู้นิมนต์ไปหมดแล้ว มหาทุกตะได้ฟังดังนั้นก็โอดโอยร้องไห้เสียใจเพราะว่าตนอยากทำบุญแต่ไม่มีพระที่จะให้ทำบุญแล้วอุบาสกที่ชวนเขาจึงได้เข้ามาปลอบใจว่าอย่าเสียใจไปเลยยังมีพระภิกษุอีกหนึ่งรูปคุณลองไปนิมนต์ท่านดู มหาทุกตะก็ดีใจมากได้ยินคำนี้ว่ายังมีพระอีกหนึ่งรูปจึงได้เดินทางไปที่กุฏิของท่านทันที เมื่อ มหาทุกตะไปถึงกุฏินี้ ก็เจอพระราชายืนรออยู่ที่หน้ากุฏิพระราชาเห็นมหาทุกตะเดินมาจึงบอกว่านี่ยังไม่ใช่เวลามาขอทานขออาหาร ขอเธอจงหนีไปซะมหาทุกตะ มหาทุกตะบอกว่าผมไม่ได้มาขอทานไม่ได้มาขออาหารแล้วนั่งลงพูดด้วยเสียงดังว่า พระคุณเจ้าในเมืองนี้คนที่จนกว่าผมไม่มีแล้วขอพระคุณเจ้าโปรดเมตตารับนิมนต์ผมด้วยเถิดสิ้นเสียงของมหาทุกตะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จออกจากกุฏิรับนิมนต์และยื่นบาตรให้กับมหาทุกตะ พระราชาและเศรษฐีทั้งหลายก็ต่างพากันเสนอทรัพย์ให้มหาทุกตะหนึ่งพันบาทบ้างหนึ่งหมื่นบาทบ้างเพื่อแลกกับบาตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าใครที่ได้บาตรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปก็ถือว่าผู้นั้นเนี่ยจะได้ถวายภัตตาหารแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ว่ามหาทุกตะ ก็ปฏิเสธยังพูดอีกว่าพวกท่านอย่าเอาทรัพย์มาล่อผมเลยวันนี้ผมไม่ต้องการทรัพย์ผมต้องการทำบุญและเดินนำพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปที่บ้านของตนแล้วได้ถวายภัตตาหารที่ตนเตรียมไว้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เมื่อฉันภัตตาหารเสร็จแล้วได้ให้พรกับมหาทุกตะพูดเสร็จในวันนั้นทรัพย์ต่างๆเกิดขึ้นในบ้านของมหาทุกตะเป็นอันมากมหาทุกตะจากคนที่จนที่สุดในเมืองกลายเป็นคนที่รวยที่สุดในเมืองด้วยบุญที่เขาได้ทำด้วยใจที่เลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนในภพชาติปัจจุบันและในภพหน้า มหาทุกตะได้เกิดในตระกูลเศรษฐี ได้ออกบวช ได้บรรลุธรรม เป็นสามเณร ตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ จะเห็นได้ว่าจะใช้ยากจนที่ขนาดข้าวยังต้องไปขอทาน เขากินสามารถพลิกชีวิตให้กลับมาเป็นเศรษฐีได้ เพราะได้ทำบุญด้วยใจที่เลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนนี้ท่านทั้งหลายท่านคงเกิดคำถามในใจว่า แต่เราเกิดไม่ทันได้ทำบุญกับพระองค์ แล้วจะพลิกชีวิตได้ยังไง คำตอบก็คือ เราอยู่หน้าจอโทรศัพท์ ก็สามารถทำบุญกับพระพุทธเจ้าได้โดยตรงเลย แค่เราฟังธรรมะเพื่อบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เท่ากับเราได้ทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้โดยตรงเลย แถมเรายังได้บุญไม่ต่างกับคนที่เกิดไปเจอกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนว่าบุคคลใดทำบุญบูชาเรา แม้เราจะเข้าพระนิพพานไปนานแล้ว ถ้ามีจิตเลื่อมใสเท่ากัน ย่อมได้บุญเท่ากันกับตอนที่ท่านยังมีพระชนอยู่ ถ้าเราได้สวดธรรมจักรเป็นพุทธบูชาถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสมอทุกวัน แบบนี้เราจะได้ผลบุญจะเปลี่ยนชะตาชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองได้มากขนาดไหน เดี๋ยวบอกได้เลยว่ายิ่งกว่าถวายเพชร ถวายพลอย ถวายทองคำกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะบทธรรมจักรแต่ละคำมีคุณค่ายิ่งกว่าสมบัติใดๆ โรคผู้รู้ได้กล่าวไว้ว่าคำแต่ละคำของบทธรรมจักรเอาทรัพย์ทั้งประเทศมาแลกยังไม่ได้ เพราะทรัพย์ทั้งประเทศมากองรวมกันก็ไม่อาจทำให้ใครหมดกิเลสเข้าสู่พระนิพพานได้ แต่ว่าธรรมะเพียงคำเดียวถ้าเข้าใจความหมายและปฏิบัติได้ก็สามารถบรรลุธรรมได้เลย คนที่กำลังทำมาส่วนใหญ่บูชาพระพุทธเจ้าเท่ากับกำลังได้นำสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าเงินทองใดๆในโลกมาบูชาถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะชาติเดียวถ้าเราได้ทำอย่างนี้ทุกๆวันแล้วชะตาชีวิตจะเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว จะทำให้ชีวิตของเราเจริญและรุ่งเรืองขึ้น ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม รับฟังในช่องทำดีได้ดี แชนแนล ในการรับฟังนี้ด้วย ท่านผู้ฟัง ผมเชื่อเหลือเกินว่าหากท่านผู้ฟังเชื่อมั่นและยึดมั่นในความดี สิ่งดีๆ ย่อมจะเกิดกับตัวท่านผู้ฟังทุกๆท่านอย่างแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ